มึง มึง อย่าวุ่นวาย อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าวุ่นวาย
อืม
มึงไปกินข้าวกัน อย่าวุ่นวาย อะไรวะ เป็นบ้าอะไรอีควายชวนไปกินข้าว
อืม
เรามาช่วยเอสเปรสโซนาซินยอร่าแต่งตัวไปงานคริสต์มาสกันเถอะนี่ไงบาเลริน่าคาปูชิน่ามาตามแล้ว อ่าอันดับแรกเลย กระโปรง กระโปรงไปวันคริสต์มาสต้องแบบไหนอ่าน่าจะเป็นอันซ้ายสุดนะสีแดงตรงนี้แหละปึ๊บ นี่ใส่เข้าไปเลย ต่อมาเสื้อ เสื้อถ้าเป็นคริสต์มาสก็ต้องสีแดงสิ อันตรงกลางใช่ไหมอ่ะ
เบิ่งแล้วนี่เบ้ยเบิดเท่านั้น
อือ
นี่ไง
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ตั้งดีๆ
อือหือ
ตั้งแล้ว ตั้งแล้วเหรอ
ตั้งแล้วเหรอ ตั้งดีๆนะ แม่โทรศัพท์เจ้ามันคือเป็นแบบว่า เครือข่ายไม่เสถียรอหย่างยังสี่ตลอดเลย
แม่
ค่ะ
อือ
อันนี้เครื่องเดิมใช่ไหมนี่ แล้วมันแบบ เหมือนมันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอะ วายเอาขาลงเร็วๆมึงย้ายมึงนั่นเอาขาลงนี่ล่ะเอาขาลงดีๆย่าเอาขา
หนูเอาขาขึ้น
อ๋อเหรอ หึ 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
โอ้ยบ่มีคนบอกน้ำยายเลยนี่เห็นบ่ คันได้เบิ่ง iPad เป็นสิล่ะจ้ะ พ่ออยู่ได้เพราะว่า อันนี้ เฮ็ดเวียก ว้ายสิงโตอ่ะ ย่านบ่
ด้าน
ย่านแล้วมันมากัดเด้ผู้ใดดื้อแหม ผู้ใดงอแงผู้ใดขี้ดื้อแหมมันสิมากัดแหม ย่านบ่
ไม่ได้
ย่านบ่
ไม่ได้ อย่าพลิกจุด
<laughs> อยู่กับแม่ค่ะ ตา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 
ลูกแม่ ลูกแม่ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันเหรอหนูเปิดประตูให้แม่หน่อยสิแม่กลับมาแล้ว ทำไม ฮะ อยู่อยู่กับแม่ไหม
คุณแม่เหรอทำไมแม่คุณแม่เข้ามาเหรอลูก เอ้า มิลิน
ลูกแม่ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันเหรอหนูเปิดประตูให้แม่หน่อยสิแม่กลับมาแล้ว ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะป้าเดี๋ยวหนูมาเอาขนมนะคะจ้าจ้า มาเดี๋ยวจะช่วย โอเค เฮ้ย อัญญา ทำน้ำหกหมดเลย อัญญาขอโทษ
ตั้งใจเบิ่งคักคือหยังนี่จ้า
ทีหลังไม่ต้องมาช่วยเลยนะ
คันได้เบิ่งแล้วนี่เบ้ยเบิดเท่านั้น